สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ก็กลับมาพบกันกับช่อง The Great White Witch อีกแล้วสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ทีมก็จะมาเล่าให้ฟังว่าเมื่อตอนกลางวันเนี่ยทีมได้ทำ spell อย่างหนึ่งขึ้นมานะครับ เพราะว่าช่วงนี้รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยค่อนข้างขี้เกียจนะครับ มีพฤติกรรมที่แบบขี้เกียจทำงานชอบนอน หรือว่าแบบทำงานแล้วมันไม่เสร็จเป็นชิ้นเป็นอันสักที ก็เลยรู้สึกว่าต้องทำ spell เนี้ยขึ้นมา ซึ่ง spell เนี้ยมีชื่อว่า banishing spell นะครับ และ banishing spell เนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ สำหรับ banishing spell เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่ง spell ที่ได้รับความนิยมนะครับ เพราะว่ามันเป็น spell ที่ช่วยกำจัดสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจนะครับ ยกตัวอย่างเช่น คุณอาจจะใช้มันในการกำจัดหรือว่าทำให้คนที่ไม่ดีต่อตัวเราเนี่ยออกไปจากชีวิตของเรา คือไม่ได้เป็นการที่แบบเราไปสาปให้เขาออกไปนะ แต่ว่ามันเป็นการทำให้ดวงเขากับดวงเรามันไม่สมพงษ์กันแล้วอะไรอย่างเงี้ย นอกจากนี้เนี่ยก็จะยังใช้ในการที่เราจะกำจัดพฤติกรรมที่ไม่ดีของตัวเราออกไปก็ได้เช่นกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่นอย่างวันนี้ ทีมทำเพื่อที่จะกำจัดความขี้เกียจนะครับ ก็เข้าใจว่าบางคนก็บอกว่าถ้าคุณไม่อยากขี้เกียจเนี่ย คุณก็ทำตัวเองให้มัน active สิ แต่ก็ต้องเข้าใจว่าแบบบางทีความขี้เกียจมันก็อยู่เหนือทุกๆอย่างในร่างกายเราอะนะ เพราะฉะนั้นการทำ spell นี้ขึ้นมาเนี่ย ก็จะเป็นเหมือนการ reset นะครับ ให้จิตใจของเราเนี่ยมันมีแรงที่จะกระทำสิ่งอื่นๆเพิ่มขึ้นมา เป็นการกำจัดความขี้เกียจออกไปจากตัวเองนะครับสำหรับ banishing spell ที่ทีมทำขึ้นมาในวันนี้เนี่ย มันก็มีขั้นตอนที่ค่อนข้างยุ่งยากสักเล็กน้อยเมื่อเทียบกับมนต์ที่ทีมเคยทำมาก่อนหน้านี้นะครับ เพราะว่ามันก็จะต้องมีการใช้ไฟในการเผานะครับ ซึ่งอุปกรณ์ที่จะต้องเตรียมก็จะได้แก่ หม้อนะครับ หรือว่าถ้วยดินเผานะครับสำหรับใช้เผาชิ้นส่วนนะครับ อย่างที่สองก็คือเทียนนะครับ อาจจะใช้เป็นเทียนสีดำ เทียนสีม่วง หรือว่าเทียนสีขาวก็ได้นะครับ แล้วก็มีไม้ขีดไฟหรือว่าไฟแช็กด้วยเนาะ อย่างที่สามเนี่ยก็จะเป็นสมุนไพร ซึ่งทีมเนี่ยใช้ทั้งหมด สี่ อย่างนะครับ ได้แก่เกลือนะครับ ใบกระวานนะครับ หรือว่า bay leaf นะครับ แล้วก็ กานพลูนะครับ หรือว่า clove นะครับ แล้วก็โรสแมรี่นะครับ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยหาไม่ได้เนี่ยก็อาจจะใช้แค่อย่างเดียวได้ อย่างเช่น bay leaf นะครับ หรือว่ากานพลูนะครับ อันนี้ก็มันก็มีฤทธิ์ในการที่จะช่วยชำระล้างได้เหมือนกัน แต่ว่าทีมก็ใช้ทั้งหมดเลยทั้งสี่อัน เพื่อช่วยให้พลังมันแกร่งกล้าขึ้น ล้างความขี้เกียจของเราออกไปให้มันหมดจดนะครับ แล้วก็อีกอย่างที่สำคัญก็คือกระดาษกับปากกานะครับ อันนี้ก็คือทีมจะเอามาเขียนข้อความที่เราอยากจะละทิ้งพฤติกรรมนั้น หรือว่าละทิ้งบุคคลคนนั้นออกไปจากชีวิตของเรา ซึ่งทีมก็จะเขียนคำว่าความขี้เกียจลงไปนะครับ แล้วก็จัดการขีดให้เรียบร้อยว่าเนี่ยเราจะลบความขี้เกียจแล้ว เมื่อทำเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็ใส่ของทุกอย่างเนี่ยลงไปใน หม้อนะครับ หรือว่าถ้วยดินเผาที่เราเตรียมไว้ แล้วก็อาจจะมีการชำระล้างด้วยคริสตัลอีกที หรือว่าเป็นควันธูปก็ได้นะครับ เพื่อทำให้มันบริสุทธิ์พร้อมที่จะเผานะครับหลังจากนั้นก็จุดเทียนแล้วก็เผา ในขณะที่เผาไปแล้วก็มีควันพุ่งออกมาเนี่ย เราก็ อธิษฐานนะครับว่าเนี่ยสิ่งที่เราทำเนี่ยคือจะกำจัดความขี้เกียจกำจัดพฤติกรรมแย่ๆหรือจะกำจัดคนที่แย่ๆที่เราเขียนใส่ไว้ในกระดาษสีขาว เมื่อไฟมอดไปนะครับ เหลือแต่ขี้เถ้าเนี่ยให้เอาขี้เถ้าเนี่ยใส่ไว้ในกระดาษนะครับ กระดาษอะไรก็ได้ กระดาษเศษกระดาษก็ได้นะครับ ทิชชู่ก็ได้ และนำกระดาษที่ห่อขี้เถ้าเนี่ยไปฝังไว้ใต้ต้นไม้ใหญ่นะครับ หรืออาจจะนำไปทิ้งถังขยะเลยก็ได้นะครับ ถ้าสมมุติว่าใครไม่มีพื้นที่ที่มีต้นไม้ใหญ่อยู่ใกล้บ้านเนาะ ก็เอาไปทิ้งลงถังขยะได้เลย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อ banishing spell เนี่ย มันก็จะมีส่วนที่จะช่วยให้เราเนี่ยรู้สึกว่าสิ่งนั้นน่ะมันได้หายไปจากตัวเราแล้ว เป็น ตัวเราคนใหม่นะครับ หรือว่า ช่วยชำระล้างสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากชีวิตของเรา และสิ่งที่ทีมทำเพิ่มเติมก็คือในวันนี้เนื่องจากว่าทีมดูเช็คในปฏิทินแล้วเนี่ย มันตรงกับช่วงของ waning moon นะครับ ซึ่งเป็นคาบของดวงจันทร์ที่มีพลังในการช่วยกำจัดสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากชีวิตนะครับ ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยสามารถย้อนดูได้จากคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งเป็นคลิปที่ทีมเล่าเกี่ยวกับพลังของคาบของดวงจันทร์ในแต่ละรูปแบบนะครับสำหรับ waning moon เนี่ยของช่วงนี้เนี่ยมันก็เป็น waning moon สุดท้ายนะครับ ซึ่งในคืนถัดไปเนี่ยก็จะเข้าสู่ช่วง new moon หรือว่าคืนจันทร์ดับนะครับ เพราะฉะนั้นทีมก็เลยมองว่า waning moon ช่วงนี้น่าจะเหมาะที่สุด เพราะเหมือนกับว่ามันเป็นครั้งสุดท้ายที่เราจะได้กำจัดสิ่งนี้ออกไปนะครับ ก่อนที่จะเริ่มต้นใหม่ในช่วง new moon นะครับ และนี่ก็คือกระบวนการที่ทีมทำ banishing spell ขึ้นมานะครับสำหรับการกำจัดพฤติกรรมขี้เกียจของตัวเองนะครับ หลังจากทำเสร็จเนี่ยทีมก็มานั่งพักดื่มกาแฟนะครับ แล้วก็เอาใบโรสแมรี่เนี่ยใส่ลงไปด้วยนะครับ ช่วยเพิ่มพลังให้ตัวเองเนี่ย มีพลังใจมากขึ้นนะครับ ในการที่จะทำงานต่อๆไปนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับความรู้จากคลิปนี้ไปนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ banishing spell นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืม subscribe ให้กับช่อง The Great White Witch ของเราด้วยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ